สาขาประชาสัมพันธ์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญร่วมกับมูลนิธิกระจกเงา จัดงาน NAKED No More โครงการร่วมบริจาคกางเกงชั้นในตัวใหม่ให้กับผู้ที่ขาดแคลน ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมภายในงานกันนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
โครงการ NAKED No More นะครับเป็นโครงการร่วมมือกันนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์กับมูลนิธิกระจกเงาครับผมซึ่งเป็นโครงการเนี่ยที่จะ ระดมทุนระดมกางเกงในใหม่นะครับให้กับน้องๆผู้ยากไร้เพราะว่าพวกเราเนี่ยนักศึกษาในกลุ่มเนี่ยของผมเนี่ยเขาก็ไปทำ research มาพบว่าเด็กๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่เคยมีกางเกงในใหม่เลย คนเราเนี่ยทุกวันนี้เวลาบริจาคครับเขาจะบริจาคเสื้อผ้าบริจาคกางเกงบริจาคถ้วยไหกะละมังหม้อทุกอย่างเลยแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เขาลืมไปที่เขาลืมบริจาคก็คือกางเกงในครับผม
หลังจากที่ได้ฟังที่มาของงานกันไปแล้ว เราไปดูกิจกรรมภายในงานกันเลยค่ะ ซึ่งงานนี้มีศิลปินดารามาร่วมกิจกรรมกันเพียบเลย แต่จะเป็นใครบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับโครงการเอ่อ NAKED No More ใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นโครงการที่อ่าพี่ๆน้องๆ เอ แบค เนาะจริงๆแล้วหนูก็เป็นเครือสมัยอัสสัมชัญก็เรียนเหมือนกันนะครับ ถือว่าเล็งเห็นถูกจุดครับผมมองในจุดที่หลาย ๆ คนมองมองข้ามนะครับผมแล้วก็ เรียกได้ว่า เป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นการริเริ่มโครงการแบบนี้ที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็มีทีมงานหลาย ๆ ฝ่ายมาช่วยกันนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆครับ
รู้สึกดีนะคะที่ที่น้องๆเขาได้มองเห็นความสำคัญ จริงๆแล้วมันกางเกงในนี่มันสำคัญเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าการได้รับบริจาคอะค่ะเราส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นพวกเสื้อผ้าถ้าเป็นมือสองนะคะแต่ถ้ากางเกงในเนี่ยต้องยอมรับแม้แต่แต่เราเองเวลาที่เราเห็นของมือสองกางเกงในเนี่ยมันมีข้อจำกัดมันอาจจะมีเชื้อโรคมีอะไรต่างๆที่บางคนไม่กล้าใส่นะคะแต่พอเราน้องเข้ามาเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้เนี่ยรู้สึกดีใจดีใจกับกับคนที่จะได้รับนะคะอันนี้รู้สึกยินดีค่ะ
กลับมาหาเธอ โดยรู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ ที่นักศึกษาของ เอ แบค มาร่วมกันทำโครงการนี้ขึ้นมา คิดว่าเป็นโครงการที่ดีมาก เพราะว่า ส่วนมากเราก็จะเจอแต่คนที่เขาไปบริจาคเสื้อผ้าบริจาคอาหาร แต่ก็คิดว่ากางเกงในก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญจริงๆค่ะเพราะว่ามีเสื้อผ้ามีกางเกง แต่ว่าเราไม่มีกางเกงในใส่ก็รู้สึกแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเพิ่มกางเกงในอีกสักอย่างหนึ่งในการบริจาคทุกครั้งเลยค่ะ คิดว่าจะได้บุญได้กุศลด้วยกันนะคะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมกับงาน NAKED No More โครงการร่วมบริจาคกางเกงชั้นในตัวใหม่ให้กับผู้ที่ขาดแคลนของเพื่อนๆจากสาขาประชาสัมพันธ์ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ เพื่อเป็นการให้เราได้รู้จักการแบ่งปันสิ่งของให้กับเพื่อนมนุษย์ นอกจากนี้กิจกรรมนี้ก็ยังทำให้เราได้รู้ว่ากางเกงชั้นในนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้ที่ขาดแคลนจริงๆด้วยค่ะ